สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมผมโซดอนหันที่เราก็แม่บ้าน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แต่งตัวเพชรอะไรไปอีกแล้วพี่น้องสิไปลองเฮ็ดอะไรไปเบิ่งวันหยุดวันหยุดมื้อนี้วันเสาร์พี่น้อง สิไปลองเฮ็ดอะไรไป
อ่ะพอวานไปขาก่อน
อืม เขาว่ามัน หนักคักเมื่อยคักว่าซั่นเดี๋ยวสิไปลองเบิ่ง แต่เด็กคือเก่าล่ะพี่น้อง
บ่ดึกดอกหกโมง
จ้ะ โอ้ยอย่าว่าบ่ดึกทันได้แกล้ง <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวมาลงกันว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังสิได้จักบาทไปครับผมสิได้เงินเขาบ่มื้อนี้ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วโอ้โห
เอาไปขายให้
สุดลูกหูลูกตา
คาน้ำกันน้ำมักนี่แหละ แม่นมันเต็ม
ป้ายนี่แม่นบ่ วงเฮ็ด เมืองห้อยซุ่มแม่บ้านมาถล่มพี่น้อง
เป็นเหลือ
ขี่ไปแดก <laughs> ใส่สุดเหลืองปานขี่ใช่ปะ ไอ้สนาพี่น้องมามื้อนี้ว่าคนไทยมาหาคนพี่น้อง ไปไปจังหน่อยจังไปเฮ็ดงานนำกันพี่น้อง
นี่เลยสู้มื้อนี่
เบิ่งเบิ่ง
มาเดี๋ยวบ่
มันเย็นครับ
ป้าจะมาที่มา
<laughs> มันเป็นน้ำแข็งหมดตัวนี้
มากับโต๊ะจังเนี่ย ถ้าหอดทำนี่แล้ว
ปาดลบหนึ่งเด้อมื้อนี้ วันนี้ลบหนึ่งองศาครับผมมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปนี่พอดีมือ
เฮ้ย หนาวหนาวหนาว
เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
อืม จนได้ดังไฟฟิงพี่น้อง <laughs> หมูเขาเจ้าท่านได้มา หนาวแห้ง ฮัดตีนปวด ข้างในเหตุการณ์นี่ปวดตีนหรือไม่เอา ลูกพี่เจ้าเอา เกือบเขาไปทิมเทวะ เราหลงมองบอกเขาว่า
โอเคนี่ดังมากเลยเรื่องมันแรกเลยเพราะว่า
หนาวพี่น้องหนาวหนาวหนาว
ต้องเฮ็ดงานไว้ไว้
จังเมืองพี่น้องกินมาม่ากินมาม่า จนสวยเหรอ ท่านในเหตุงานอยู่กินมาม่าก่อน <laughs> กินมาม่าแล้วก็เมียคือมือนั่น <laughs> เมื่อกินมาม่าแล้วก็เมียเลยนี่ ฝนตกมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องใบใบมันเป็นน้ำแข็งอยู่ ก็เลยท่านได้เฮ็ดเขาเลยให้กินมาม่าก่อนจนสวยเหรอ สงสัยสิได้เลิกค่ำนะพี่น้องมาม่าร้อนๆยามเช้าแซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ไอ้วิทย์คือใส่เอาใส่เอา <laughs> ฮ้อนๆพี่น้อง กินมาม่ากินแล้วพี่น้อง พิงไฟก็พิงแล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดงานอยู่ เขาว่าให้ลงเก้าโมงว่าซั่นมันเป็นน้ำแข็งครับผมมันมันดึงบ่ได้ ว่าซั่นมันสิแตกหมากมันแตก ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดพุ่นซุมนั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าท่าเฮ็ด รอก่อนรอก่อนสงสัยสิได้เลิกทุ่มหนึ่งหมดแล้วพี่น้องมื้อนี้คือสิคือ ไปครับผมใจเย็นเดี๋ยวก็ได้เห็นอ่ะพี่น้องเขาจะเริ่มแล้ว
가는 거 아까워갖고 그거 그거 그거
ต้องได้ลูกพี่
뽑아. 저 왜 도망가? 이렇게 잘 뽑아봐. 봐봐, 이래, 이, 이, 봐봐, 일어나봐, 일어나봐. 아이, 이렇게 앉아서 일어나봐, 일어나봐. 이렇게, 이렇게 뽑아야 돼. 이거, 이거, 이거 이파리 이렇게,
เฮ้
이렇게, 이렇게, 이렇게 이쁘게 이렇게. 이거 막 뽑아놓으면 안 돼. 이렇게, 이렇게.
นี่
한 줄만 쫙 뽑아. 이거 한 줄을 뽑으라 그래. 두 줄을 뽑아서 해놔야지. 나? 그렇게 가르치면 또 다시, 다시 이렇게 와서.
กลมบุรุษ
여기다 버리지 말고, 이거 여기다 이렇게 버려.
เดี๋ยว
여기 아줌마 봐. 이렇게. 그럼 내 거는 밑에 따만. 이 밑에 줄에다 놓으라고. 어, 내 거 밑에 따. 내 거 밑에 따. 빨리 뽑아야 돼. 아, 그대로 뽑, 저, 묶은 그냥 놔. 덮어놓지 말고. 내 조사하러 갈게요.
อืมพี่น้อง ถอนบูถอนบูถอน อิหยังกันล่ะบ้านเฮาเอิ้นหยังวะ ไม่ใช่เท่า ครูให้ครูมันเลยติ
검사에 걸리면 안 돼. 합격이 안 돼.
อืม
ต้องแย่งกันเลยคบกันทุกคนที่มีผู้ชายผู้เดียวนึงเว้ย
<laughs> มื้อนี้คนหลายพี่น้องคนมาหลาย
이거 하는 거 봐봐. 야 하는 거 봐봐.
เป็นไงพี่น้อง ว่าเมื่อนี้ผมได้อยู่แผนกลกครับผมลก ซุมไม่ยิ่งยัดใส่ถุง แผนกขึ้นกับพ่อแผนกขึ้นนี่พี่น้อง ซุ่มขึ้นกับพ่อซุ่มขึ้นซุ่มขึ้นกับคนไทยกันสี่คน ไปครับผม ยาวไปยาวไป เบิ่งวิธีใส่ถุงพี่น้อง ใส่เบิ่งเนี่ย
ยังว่ายังว่านั่นเด้อ มามามา
นี่มียิ่งใส่ถุงนี่แหละ
พูนพูนปุ้ยข้างหลังไฟพุ่นน่ะ
<laughs> คุณแม่วัน
ไปซาเล้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งจน ดากโป่งหัก
นั่งกินดาบเปื่อยดาบโค้
โอ้ยเบิ่งเอาโลดหน้าเกาหลีสบายครับ
<laughs>
อืม ไปสิมาก็มาเด้อมือละแสนเอ็ด มามาแฟนเอ็ดมันคุ้มกันเฮาอีดอก
เดือนละสองสองพันห้า
นี่ละ
สองพันหกคนนะเนาะ
นี่ละงานเกาหลีเรียน
เกือบสามพันคนนะ
ตกแรกก็ดีใจละเห็นเงิน
อืม ไปพี่น้องเดี๋ยวกระเที่ยงกันละเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงไปเบิ้งข้าวเที่ยง มามากินข้าวพี่น้องพักเที่ยงพักเที่ยง
อ้ายไปเอาน้ำซุป ให้ปลาเขาอยู่
อ๋อสาหร่าย ให้ละน้ำซุป
야, 내가 붙잡고
돈 요구하는 데 야, 거기 그거 좀,
숟가락도 없어.
우와.
คำสมีดา
왜 숟가락 도 없어?
어.
예, 국도 와서 미리 다 떴구먼.
ได้น้ำซุปสาหร่ายพี่น้อง
ว่ามื้อนี้ยังว่ามีอันกับข้าวแซ่บอยู่ เออ
บุ้ย
โอ้ ยแม่นบ่แม่น
น่ากินไหม
บางมื้อ
รายการอะไรวะ
ว่านบ่มีเนาะ มีแต่ฮ้อนนี่มา
อ๋อพี่น้องเอ้ยมีก้อยกุ้งพร้อม ทอดปลาซิวทอดปลา กิมจิ แล้วห่อเจียวมาพี่น้องกับสาหร่ายสาหร่าย มามาครับผม
บางเขาเจ้าก็มาลก
มามาพี่น้องมา กินข้าวปลา มามานั่งไปจุ่มจุ่มอยู่พุ่น <laughs> เออเดี๋ยวจุ่มมาพี่น้อง
밥은 거기 있네, 덮밥 거기. 어?
อืมเอาไปที่วงการ
ไปอยู่อยู่จากว่ามีป่าหมู่บ้านนี่โอ้มีแต่ปลา
ผัก
อืม
มันยังว่ามีอยู่ตัวนี้
ทำงานอยู่โรงงานหมดเลย มีแต่ผักเดียวว่ามุ่งหนากันนะครับตัว โอ้มีทอดไข่ไข่อยู่มีแต่ผักอย่างเดียวตายตาย
ปลาก็เป็นต้อนที่แหละ ยิกเดียวเดียวเท่านั้นบ่กล้าจับอีกบาทเลย ไอพี่น้องกินข้าวแล้วลงเลยดิน
อยู่ดอกจ้า
กินเขาท่านได้ย่อยอยู่นี่ นำต่อเลยนี่คุณ
หักออก
ฟ้าเขาเนียนท่านได้ยาวอยู่ <laughs> โหดอีหลีว่ะ ไปไปเงาเงา ใกล้สิเตรียมรถแล้วพี่น้องพูน มึงพี่น้อง แม่นฮะจะม่วงอยู่ แรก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 ๆก็ยุ่งสีพี่น้อง แรกยุ่งสีอยู่ <laughs> ตาเดี๋ยวนี้นี่ เฟีย ได้เฟียไปแล้วเลย โอ้ย เอวตายแล้ว
กันละนี่ก็ได้
โอ้
เอาแข็งจะเดียง
เอวแข็งงดไป มือแรกพี่น้องมือแรก ยากก็ยากอยู่ ให้กับพ่อไปได้อยู่ ไปไปใกล้จะได้เลิกแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว รอดตายแล้ว เกือบตาย เป็นของเราแล้ววันนี้
내일 또 와. 내일 지 안 와, 와.
안 와요.
อันวาโย
다 안 와?
다 안 와요.
너
ไม่ใช่สมาจะมาว่าหมื่น
꼬이, 꼬이도 안 와?
안 와요.
왜?
ชิพักโกโย
인자 안 와? 계속 안 와?
아니 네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 
내일 쉬 어? 내일, 내일 쉬어.
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
내일 안 온다니까 조금 줘.
<laughs>
내일 안 오면 조금 줘. 내일 와, 보이. 응.
감사합니다.
대박.
กูขี้เดียดเด้ทนน้ำลายใส่มือก่อน <laughs> หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
이 번 열두 개.
แสนสองพี่น้องแสนสองแสนสองนะครับ มาตรฐานมาตรฐาน ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเขาก็ได้หัวบูกลับขึ้นมานำ
แสดงว่าไอโซเอาเสียธนาขึ้นไปเทิงๆเด่นนี่
หุ่นเสียเยอะทั้งคุณนะ
โอ้ย
นี่พี่น้องได้หัวบูมานำหัวใส่เท่า
ว่ายุ่น นึ่งเหลียงวัดไว้บ้านเสียผู้ใดลืม
เดี๋ยวเฮาเสียวไปเฮ็ดเมนู
เสียธนา
ถือมา
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยังกับหัวบูนี่เด้อไปครับผม
หัวใช่เท่า
เออหัวใส่เท่า <laughs> หลงหลง
หัวหูภาษาเกาหลี
หัวบูบ้านเขา
เอาผมคลิปหน้าเจอกันไหมเมื่อยหลายเมื่อยหลายคุ้มค่าแสนสองแสนสองเป็นเงินเท่าจากบาทอะไรสามพันเออสามพันพอดีเลยพี่น้องมือละสามพันแจ๋วแจ๋ว
นั่นนี่แหละ
ไปครับผมสวัสดีครับ